พ่อซื้ออุปกรณ์แปลงร่างและก็ดาบมาสไรเดอร์เซเบอร์มาแล้วลูก
นี่ใบหยกเธอมีดาบเล็กแล้วฉันขอเล่นดาบใหญ่ได้ไหมอ่ะ
ของหนูนะไม่มีหรอก ดาบพวกนี้พ่อซื้อมาให้แค่ใบหยกเท่านั้นนะลูก เอา นี่ไงดาบ เอานี่
คุณพ่อจะให้หนูใช้กิ่งไม้สู้จริงๆเหรอคะ
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยสู้กัน
เฮ้ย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 ไม่เล่นแล้ว
เออใบหยกสู้ เออเอา ปิ่นมุกจะไปไหนอ่ะปิ่นมุก
ไปตามลูกเลยคุณ ลูกอาจจะคิดหนีออกจากบ้านก็ได้
เอ๊ะอันนี้หมดแล้วนี่ อันนี้ยังเหลืออยู่ อ่ะพอประทังชีวิตได้อยู่นะ หูสนุกจังเลยเนาะ
ใช่ สนุกมากๆเลย
เธอคิดเหมือนฉันหรือเปล่าว่าที่แปลงร่างนั่นน่ะเท่มากเลย
ใช่ เท่มาก เราขอพ่อให้ซื้อมาให้ไหม
อืมมันแพงจะตายไปไม่สงสารพ่อหน่อยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะ พ่อคะ มานี่หน่อยค่ะ
อะไรลูก
พ่อคะ นี่ค่ะ หนูอยากให้พ่อซื้อของเล่นชิ้นนี้ให้
เอ่อนี่มันของเล่นมาสค์ไรเดอร์เหรอลูก
ใช่ค่ะ มันคือของเล่นของมาสค์ไรเดอร์
เอ่อมันชื่อว่า Mask Rider Saber ค่ะ
คุณพ่อไปหาซื้อให้ได้ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวพ่อจะไปซื้อมาให้นะ
เห็นไหมพ่อซื้อให้ฉันจริงๆด้วย
พ่อซื้อให้ทุกคนไม่ใช่ให้เธอคนเดียว
มาแล้วลูก
ว้าว คุณพ่อ
พ่อซื้ออุปกรณ์แปลงร่างและก็ดาบมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์มาแล้วลูก นี่ลูก
ว้าว เท่มากเลยค่ะพ่อ พ่อซื้อมาจริงๆเหรอคะ
ใช่แล้วลูก เฮ้ย เอ้ย จับทำไมเล่า
ก็หนูจะเปิดไงคะพ่อ
ให้น้องเขาเปิด หนูจะเปิดทำไม หนูเป็นพี่ รู้ไหมปิดมุก ไม่รู้เรื่องเลย เล่นเลยลูกเล่นเลย
ว้าว มีทั้งเข็มขัดแปลงร่าง แล้วก็มีดาบใหญ่ด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วลูกใบหยกก็ต้องมีดาบใหญ่สิลูกเวลาแปลงร่างจะได้เท่ๆเนาะดาบเล็กน่ะมันฟันพี่ปิ่นไม่ตายหรอกลูก
งั้นหนูแปลงร่างเลยนะคะพ่อ
แปลงร่างเลยลูก
โห ดูเท่ไหมคะพ่อ
โอ้เท่มากเลยลูกไหนแปลงร่างให้พ่อดูสิ
โอ้มีแสงด้วยค่ะพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำบอกอ่ะนี่
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
อ่า
นี่แน่
อ่า อ่าวู้ฮู้สนุกจังเลยวู้
ย่า
สนุกไหมลูกวู้
สนุกค่ะ
วู้ นี่ นี่นี่
นี่ใบหยก เธอมีดาบเล็กแล้วฉันขอเล่นดาบใหญ่ได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
ได้ยังไงเล่าของหนูนะไม่มีหรอกดาบพวกนี้พ่อซื้อมาให้แค่ใบหยกเท่านั้นนะลูก วางดาบลงได้แล้ว แล้วพาน้องออกไปเล่นฟันดาบเดี๋ยวนี้เลยนะ มาลูกมามาเล่นดาบเซเบอร์กันเลยลูกอ่ะ
มามามาสู้กัน อ้าวแต่ฉันไม่มีดาบนะ จะทำยังไงอ่ะ
มามา มาสู้กัน
เอาเอาเท่มากเลยลูกแปลงร่างลูกแปลงร่างเออเท่มากเท่มาก
แต่หนูไม่มีดาบนะคะพ่อ
อยากได้ดาบเป็นงั้นเหรอเดี๋ยวพ่อหาให้ เอา นี่ไงดาบเซเบอร์ของลูกเอาปิ่นมุกเอานี่
คุณพ่อจะให้หนูใช้กิ่งไม้สู้จริงๆเหรอคะ
สู้กันนะยังไง มันก็เซเบอร์เหมือนกันละ สู้
มามา
สู้ดิเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยสู้กัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออใบหยกสู้
เฮ้ย มันจะโดนจริงนะนั่นน่ะ
เออเอาไม่ตายใบหยก
ไม่เล่นแล้ว
เออเอา ปิ่นมุกจะไปไหนอ่ะปิ่นมุกเอ้า ปิ่นมุกไปไหนของเขาเนี่ย ช่างมันเถอะ
อ้าวคุณมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ผมนะสิซื้อดาบเซเบอร์มา แล้วให้ใบหยกเล่นปิ่นมุกก็น้อยใจไง ว่าเขาได้แค่กิ่งไม้อ่ะ
ฮะ นี่คุณให้ปิ่นมุกเล่นกิ่งไม้แต่ให้ใบหยกเล่นของเล่นเนี่ยนะ
ก็ใช่อะสิแล้วจะทำไมอ่ะ
ไปตามลูกเลยคุณลูกอาจจะคิดหนีออกจากบ้านก็ได้
อย่างนั้นเหรอคุณ ผมนี่เป็นพ่อที่แย่จริงๆนี่ผมรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วเลยเนี่ย
ใช่นะสิคุณไปตามลูกเดี๋ยวนี้เลยไปไปไป
ฮ่าเดินมาไกลขนาดนี้พ่อคงไม่ตามมาหรอกนะ ฮ่าทำไมพ่อไม่รักเราเลยอ่ะ ซื้อดาบมาแต่ให้น้องเล่นคนเดียว ทำยังไงพ่อถึงจะรักลูกเท่ากันเหมือนพ่อของคนอื่นๆบ้าง ฮ่าฉันไม่อยากกลับไปบ้านหลังนั้นแล้วอ่ะ ทำยังไงดี เริ่มหิวแล้วสิ เฮ้ยหิวน้ำอ่ะ น้ำตรงนี้กินได้ไหมนะ เฮ้ยคงไม่ได้ไงเลย สกปรกจัง เฮ้ยขยะนี่ ขวดน้ำนี่นะ เอ๊ะ อันนี้หมดแล้วนี่ อันนี้ยังเหลืออยู่ อ่ะพอประทังชีวิตได้อยู่นะ อืม แต่ยังไม่อิ่มเลยอะ ไปหาของกินดีกว่า
ปิ่นมุก มานั่งทำอะไรตรงนี้ลูก
คุณพ่อมาทำไมเหรอคะ
ก็มาตามหาหนูนะสิ หนูหนีออกจากบ้านมาทำไมลูก
พ่อไม่ต้องตามหาหนูก็ได้ค่ะ เพราะหนูไม่คิดที่จะกลับไปแล้ว
ทำไมถึงหนีออกจากบ้านแบบนี้ รู้ไหมว่าพวกเราเป็นห่วงนะ
ใช่ค่ะ พี่กลับบ้านเถอะนะคะ
ก็พ่อเป็นแบบนี้ไง พ่อรักลูกไม่เท่ากันแบบนี้ตลอดเลย ก็พ่อน่ะ ซื้อดาบมาให้แต่ใบหยกเล่นไม่ให้หนูเล่นบ้างเลย ดาบก็มีตั้งสองเล่ม ทำไมคุณพ่อให้หนูเล่นแต่กิ่งไม้โง่ๆล่ะคะ
ปิ่นมุกเสียใจอย่างนั้นเหรอลูก พ่อนี่เป็นพ่อที่แย่จริงๆเลย เอางี้ไหมลูก ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่พ่อ จะยอมเสียสละ และพ่อจะ สัญญากับลูก ว่าพ่อ จะรักลูกให้เท่าๆกันแล้ว สัญญากับพ่อไหมลูก
สัญญา พ่อไม่เหนื่อยเหรอคะ ที่ต้องทำแบบนี้บ่อยๆอ่ะ พ่อไม่เคยทำตามสัญญาหนูได้เลยสักครั้งอ่ะ หนูว่าเอานิ้วก้อยของหนูมาแคะขี้มูกยังจะดีกว่าเลยค่ะ
เอาปิ่นมุก เอาจะไปไหนลูกปิ่นมุกหยุดก่อน ถ้างั้น ก่อนหนูจะไป เอาของใต้เบาะรถไปเลยนะลูกนะ พ่อ และน้อง ให้หนูไปเลยลูก
ได้ค่ะ นี่คุณพ่อจะให้เข็มขัดแปลงร่างกับหนูเหรอคะ
ใช่ลูกพ่อให้ลูกนะ ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก
หนูยกโทษให้พ่อก็ได้ค่ะ หนูจะกลับบ้านแล้ว เซียเคนซอสไดเวอร์ หนูจะแปลงร่างเองค่ะพ่อ ย่า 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 ย่า
โอ้เท่มากเลยปิ่นมุก
ใช่